อยากชวนคนเข้าทีมต้องทำยังไง คิดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราจะเข้าไปอยู่กับทีมใครสักคนหนึ่ง คนแบบไหนที่เราอยากจะไปร่วมทีมกับเขา เราก็ต้องเป็นคนที่เป็นแบบนั้นก่อน เราอยากร่วมงานกับคนที่เก่ง เราอยากร่วมงานกับคนขายดี เราอยากร่วมงานกับคนที่มีความสามารถจริงไหมคะ ดังนั้นก่อนที่คุณจะทำคอนเทนต์เพื่อชวนคนเข้าทีม คุณต้องทำคอนเทนต์ทำให้ตัวเองขายดีให้ได้ก่อน เพราะถ้าคุณจะไปเป็นผู้นำทีม คุณจะต้องแชร์ประสบการณ์การขาย คุณจะต้องมีการ train การขายให้กับตัวแทนที่เข้ามาใหม่ และถ้าวันนี้คุณยังขายไม่ดี คุณจะเอาอะไรไปสอนเขา ดังนั้นนะคะ ต้องทำคอนเทนต์ให้ตัวเองขายดีก่อน คอนเทนต์ที่คุณต้องทำมันมีอะไรบ้าง 1. คอนเทนต์การให้ความรู้ เรื่องของโอกาสทางธุรกิจ ข้อมูลเรื่องของธุรกิจของคุณ คอนเทนต์ที่คุณต้องแชร์ประสบการณ์การขาย คอนเทนต์ที่คุณจะต้องโชว์ผลงานที่ผ่านมาของคุณ คอนเทนต์ที่มันเป็นแรงบันดาลใจ โชว์ทัศนคติของคุณ โชว์แนวคิดของคุณ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ จะทำให้คุณดูเก่ง แล้วดูมีความจริงใจ ไม่ว่าวันนี้นะคะ จะเป็นลูกค้าหรือตัวแทนคนอื่นๆ เขาก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องไปเชื้อเชิญอะไรมากเลยนะคะ ถ้าวันนี้คุณคิดไม่ออกนะคะว่าจะทำคอนเทนต์อะไรให้ตัวเองขายดี ไม่ต้องเหนื่อยหาลูกค้าอีกเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ พี่หญิงกำลังทำคอร์ส TikTok Personal Branding ค่ะ สอนให้คุณสร้างตัวตนให้ปัง จับมือทำไปกับพี่หญิงนะคะ ถ้าใครที่สนใจทัก inbox เข้ามาสมัครเรียนได้เลยนะคะ EP แรกเราเรียนกันไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมา ถ้าใครสนใจรีบทักเข้ามาจองเรียนได้เลยนะคะ เพื่อที่จะเติบโตและมี personal brand ทำให้คุณขายดีเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วเจอกันให้ได้ในคอร์สนะคะ สวัสดีค่ะ